ดูเรื่องราวประหลาดกันสักนิดหนึ่งนะครับที่ปราจีนบุรีนะครับก็เป็นเรื่องราวของดวงไฟประหลาดเนี่ยไปลอยอยู่บริเวณวัดต้นโพ
ค่ะ
เขาบอกว่าต้นโพตรงนี้เนี่ยที่อยู่ในวัดตรงนี้นะฮะ 2,000 ปี
อืม
เดี๋ยวลองไปดูภาพนี้สักนิดหนึ่งก่อนนะฮะ
ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ว่าวนะฮะ ดวงไฟนะครับ นี่เห็นไหมฮะลอยเหมือนปลาหมึกเหมือนแมงกะพรุนอ่ะ
เออ
เนี่ยครับลอยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ แล้วก็ไปแอบเห็นไหม เห็นไหมล่ะ
<laughs> แอบตรงธง
แอบอยู่หลังธงอย่างนั้นนี่เห็นไหมฮะรถไปมาก็แอบอยู่ เนี่ยนะครับ คือที่ผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดครับของวัดต้นโพที่ตำบลโคกปีบ ที่อำเภอ ศรีมโหสถ ผมขออภัยถ้าอ่านผิดนะฮะอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็ไปจับภาพเอาไว้ได้นะครับเป็นภาพดวงไฟประหลาดสีเขียวฟ้านวลเนี่ยลอยวนไปวนมาอยู่บริเวณซุ้มประตูกำแพงวัด บางครั้งเนี่ยนะฮะลอยลงมาที่พื้นถนนบางจังหวะก็มีรถเนี่ยขับผ่านมา แต่เจ้าแสงดังกล่าวไม่ได้ลอยหายไปไหนยังคงลอยขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ซึ่งเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาระบุนะฮะบอกว่าช่วยดูกันหน่อยครับมีแอบตรงธงด้วยแหละ ภาพจากกล้องวงจรปิดวัดต้นโพ นี่นะฮะ ผู้สื่อข่าวไม่รอช้าครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่วัดต้นโพแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นจุดที่ปรากฏแสงไฟประหลาดอยู่ซึ่งอยู่ใกล้ซุ้มประตูวัดด้านรั้วกำแพงกั้นต้นโพต้นโพตัวนั้นคือต้นศรีมหาโพธิ์เนี่ยแหละฮะที่มีอายุมากกว่า 2,000 ปีนะครับ ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามข้อมูลจากเจ้าอาวาสวัดต้นโพนะฮะแต่ท่านเองก็ยังปฏิเสธอยู่ตอนนี้ ขณะเดียวกันครับก็ไปพบกับชาวบ้านกำลังจับกลุ่มดูคลิปดังกล่าวกันก็ถกเถียงกันนะฮะบอกว่ามันเป็นแสงไฟอะไรกันแน่ โดยนางสาววิราวันฟักมูลอายุ 37 ปีเป็นชาวบ้านในละแวกนี้นะฮะบอกว่าจากการสังเกตการยังบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคืออะไร ที่เห็นเนี่ยเหมือนกับมันมีขาเดินได้ เธอบอกเธออยู่ที่เนี่ยมาหลายปีแล้วไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้สักครั้งเลยเห็นแล้วรู้สึกแปลกใจเหมือนกัน เนี่ยนะฮะแกบอกว่าอาจจะเป็นเหมือนดวงวิญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งหรืออาจจะเป็นแมลงเกาะอยู่ที่หน้ากล้องก็เป็นได้อยู่ที่ความเชื่อของคนซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็สงสัยนะฮะบางคนก็เชื่อบอกแสงไฟที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ดีๆแน่ๆเพราะตรงนี้คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คือต้นโพที่มีอายุมากที่สุดในประเทศไทยลองฟังดูครับ
เราคิดว่ามันเป็นอะไร
มันเป็นเงาเงามันบอกไม่ถูกเหมือนกันมันเหมือนคล้ายๆเหมือน มันมีตีน เดินได้อะ
แต่เราคิดว่าเป็นวิญญาณหรือเป็นอะไรไหม
น่าจะประมาณนั้น
ประมาณนั้นใช่ไหมเราอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วพี่
ก็หลายปีแล้วนะแต่ไม่เคยเห็นแบบนี้สักที
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ สำหรับวัดต้นโพหรือว่าศรีมหาโพธิ์ภายในวัด ต้นโพเนี่ยนะฮะก็เขาบอกงี้ฮะบอกว่าเป็นต้นโพนะครับที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย เชื่อว่าเป็นต้นโพที่มีการนำมาจากทาง แหล่งตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะครับก็คือเป็นสถานที่ที่พุทธคยาประเทศอินเดียนะฮะมีอายุเนี่ยก็ประมาณสัก 2,000 ปีแล้วนะครับ เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ ทางด้านรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์อ๊อดนะฮะอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็บอกว่าคลิปนี้เป็นไปได้2ประเด็นครับประเด็นแรกเป็นไฟฉายหรือเปล่า
อืมอืม
นี่ อีกประเด็นหนึ่งถ้าเป็นกล้องวงจรปิดตอนกลางคืนอาจจะเป็นระบบอินฟราเรดมันทำให้มีลักษณะแบบนี้เหมือนกับว่ามีแมลงมากวน ก็เป็นแบบนี้ได้เอาลองฟังเสียงอาจารย์อ๊อดหน่อยฮะ
จากคลิปที่เห็นนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้2อย่างนะครับก็คือเป็นลักษณะของไฟฉายถ้าในที่เกิดเหตุนะครับมีคนเล่นไฟฉายเนี่ยก็จะสามารถเห็นภาพในลักษณะอย่างนั้นได้นะครับอันนี้ประเด็นที่1ถ้าเป็นภาพที่ record จากกล้องวงจรปิดที่มีระบบอินฟราเรดเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นการ reflect ของแมลงที่รบกวนอยู่หน้ากล้องก็คือรังสีอินฟราเรดมันจะยิงไปกระทบกับตัวแมลงแล้วก็กลับเข้ามาที่ภาครับของตัวกล้องก็เกิดขึ้นได้ในลักษณะ2กรณีนี้นะครับเว้นแต่ว่าเราจะไปเห็นปรากฏการณ์นี้จริงๆนั้นเราก็จะได้ข้อสรุปที่แม่นยำ 100% นะครับ
ครับ ก็ขออภัยเมื่อสักครู่นี้ผมอ่านให้ฟังติดๆขัดๆไปเอาแปลแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆนะฮะก็คือวัดแห่งนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับภายในวัดเนี่ยเขามีต้นศรีมหาโพธิ์หรือเป็นต้นโพใหญ่นะครับซึ่งเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย เนี่ยนะฮะเป็นต้นโพที่นำมาจาก
อืม
ต้นโพพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยนะครับ เขาว่าอย่างนั้นใช่ไหมพี่หมวย
ค่ะนำมาจากพุทธคยาที่อินเดียอายุกว่า
อืม
2,000 ปี
เนี่ยนะครับแต่พี่หมวยดูเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> ดูเป็นน่าจะเป็นอย่างที่อาจารย์อ๊อดบอกนะคะอาจจะเป็นไฟฉายหรือเปล่า
ผมตอนแรกผมดูผมคิดว่าเป็นว่าว
อ๋อ
เนี่ยเหมือนว่าวเหมือนว่าว
ชาวบ้านบอกว่ามันมีขาด้วยนะ เหมือนมีขา
ผมดูเป็นหาง
อ๋อ
ดูเป็นเหมือนเนี่ยเหมือนว่าวตกลมอ่ะก็จะอย่างเงี้ยก็ฟุบฟุบลงมาอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เป็นว่าวแล้วพอที่เขาผูกไว้หรือเปล่าแล้วลมมันตีหรือเปล่าแล้วกล้องจับ แล้วเลยเห็นเป็นแบบนี้หรือเปล่า
อืม
มันก็เหมือนคือลักษณะมันเหมือนว่าวตกลมอ่ะ
ค่ะ แต่มันมีมาด้านหน้าด้วยนะคะเนี่ยจังหวะ ที่ออกมาตรงนี้
งี้ไม่ใช่ว่าวแล้วไม่ใช่ว่าวแล้ว
เหมือนจะมีตกไปที่ถนนก็มีนะคะเนี่ยลงมาที่ถนน
หรือเป็นไฟฉายเปล่า ก็ไม่น่าจะ ตรงนี้ไม่มีขาละ
<laughs> ไม่มีหาง
ไม่มีหางอันนี้มาขึ้นมาก็เป็นหาง มันแรงหรือเปล่า มันแรงมันจะไปใสอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่
อืม
แต่ถ้าเมื่อกี้อยู่บนฟ้าผมคิดว่าเป็นเหมือนแบบ
เหมือนว่าว
เป็นว่าวหรือไม่ตอนแรกผมขอโทษนะผมไม่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นนะครับแต่ตอนแรกผมดูผมเป็นเหมือนกับเหมือนไฟที่ยิงขอความช่วยเหลือจากแบทแมนอะ
ค่ะ อ๋อ <laughs> ค่ะ
ที่ไปชูข้างบนอะ
อืม
เนี่ย
ค่ะ แต่ชาวบ้านก็บอกว่าน่าจะเป็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นถูกไหมคะ
อ้าวนะครับ
อืม